เออสวัสดีค่ะสวยๆสิไม่ทำแบบนั้นสิลูก โอ้เอ๋กัน เอ๋ เอ๋ เอ๋แม่กัน เอ๋ เอ๋ จริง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  ไหนยายสวัสดียังไงนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหนเอ๋กัน เอ เอ ซบดิซบกัน ซบ ซบกันเออซบยังไงซบ โอ้ย
ระวังหงายท้องนะลูกระวังหงายท้องนะ
ตีทำไมเจ็บ
ลางลางทำเองทำมือ
เจ็บนะ อย่าตีนะ ใครตีแม่โดนแน่ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ใครตีแม่ ตีแม่เรื่องอะไรล่ะ ไหนเจ็บไหมเจ็บไหม ไหนตีตียังไง เออเออ เจ็บ